ครับผม
คือเรามาถามความคืบหน้าค่ะ
อืม
ว่าที่เราโดนผลกระทบไปอะค่ะประกันมาแล้วหรืออะไรมาแล้วก็แล้วแต่ทำไมยังเฉยอยู่ผลกระทบทั้งหมดเลย100
ครับ
กว่าหลังคาเรือน
เป็นเวลาเท่าไหร่แล้วเนี่ยที่เรารออยู่ตรงนี้
ที่3 เดือนได้แล้วค่ะ
3 เดือนละ
ใช่ค่ะ
อืม
3 เดือนนะ
เสียหายของเรา
มีแล้วมีประกันมาชุดหนึ่งแล้วตอนแรกก็เงียบไป
อ๋อ
ค่ะเขาเงียบไปเพราะอะไรในเมื่อเขาแสดงมาว่า เขาต้องการแบบนี้กับเราโอเคเราก็ไปแบบนี้กับเขาแต่คือระยะเนี่ย
อ่า อ่า
การที่แบบว่ามันนานเกินไปแล้วอ่ะจะตั้งแต่ที่ว่าเขาเดินสำรวจแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
โทรไปหรือติดต่ออะไรไม่ได้เลยไม่มีความคืบหน้าอะไรเลย
อ่า ซึ่งเราได้รับความเดือดร้อน
ใช่เราได้รับความเดือดร้อนจริงๆไม่งั้นเราไม่ออกมาอยู่แล้ว
ไปเลยครับ ไปเลยครับ ข้ามไปเลยก็ได้
ที่ไปด้วยกันแต่ทีนี้เดี๋ยวทางบริษัทกับเราอำเภอจะประสานลงพื้นที่
การนี้มันเกิดมาเกือบ3 เดือนแล้ว
ครับ
มีการน้ำขึ้นน้ำลงเนี่ยไอ้พวกที่มันแตกเนี่ยบางทีมันก็เกิดสนิม
อ๋ออันนั้น
ก็คือบางทีอ่ะหลายบ้านอ่ะ มันจะเป็นพวก
คือตอนนี้อยากให้ตามเรื่องเงินเยียวยาเนี่ยครับ
ประมาณกี่เดือนคะขอคำตอบ
ตอบไม่ได้เพราะว่าทางอำเภอไม่ได้เบิกจ่ายเงิน
จะเร่งติดตามให้แล้วก็ติดต่อเรือใช่ครับเร่งให้ทางนู้นเข้ามาดูแลเรา โดยเร็วอะไรตามกันอยู่ ก็เร่งรัดเขาทางหนึ่งแล้ว อันเนี้ยก็อีกทางหนึ่งที่เราก็ให้ทางราชการเขาช่วยติดตามให้อีกทีหนึ่งนะเพราะว่าเราติดตามกันเองบางทีมันอาจจะไม่ได้มันจะช้าหรืออะไรเงี้ยพอเขารับเรื่องโดยตรงแล้วเดี๋ยวผมก็จะเรียนท่านนายอำเภอโดยตรงเหมือนกันว่ามีความเดือดร้อนอย่างนี้นะแล้วก็เราจะเร่งขอคุยกับทางตรงนู้นดีกว่าครับทางบริษัทเรือหรือทางทนายอะไรเงี้ยมันจะ
ที่ส่งมาให้ทางอำเภอ นะครับ แต่ในส่วนของที่มาวันเนี้ย30กว่าหลังคาเรือน37เนี่ย
หลังคาเรือนเราก็ไม่ทราบว่ามีบ้านเราไหมอะไรไหมอะไร
เดี๋ยวจะมีอยู่ในแฟ้มของอำเภอ ไม่มีช้าหรอกแล้วอำเภอเนี่ยศูนย์ดำรงธรรม
แต่ว่า มันก็ต้องผมว่าต้องชดใช้นะ
เจนในการเยียวยาชาวบ้าน เพราะทางผมเนี่ยกับตัวแทน ได้ดำเนินการติดต่อแล้วก็ยังเงียบครับ ไม่ว่าจะทั้งมีราคาหนึ่ง ทางบริษัทสไปก้าเนี่ยส่งประกาศบริษัทเคลมมาเคลมได้ราคาบ้านได้ราคาหนึ่งไปราคาบ้านไปไกล่เกลี่ยกับชาวบ้านว่ามีราคาไหนบ้างให้ ผมไม่ใช่ไม่จะใช้คำว่าไกล่เกลี่ยไม่ได้ที่ใช้คำว่าสั่งทนายสั่งว่าถ้าราคาสูงจะไม่ประเมินให้จะไม่ผ่านปรากฏชาวบ้านแบบนี้ด้วยคือมัน
แล้วตอนประเมินใครเป็นคนประเมิน
ตอนประเมินครั้งแรก
เขาก็จ้างวิศวะ
เขาจ้างวิศวะมาประเมิน
บริษัทเป็นคนจ้างมาเอง
บริษัทใช่แต่ได้ราคาสูง <laughs> ผมก็เลยงง
ราคาที่ทางบริษัทเขาจ่ายไม่ได้
ใช่แล้วพอมีราคาสองคือเป็นราคาต่อรองคือทนาย สั่งให้ตัวแทนชาวบ้านเนี่ยไปคุยกัน
ครับ
สอบถามราคาว่าราคาจะลดลงมาได้ไหมค่าซ่อมเนี่ยเพื่อให้ง่ายต่อการพิจารณา ซึ่งพวกผมก็ดำเนินการแล้วส่ง paper ไปเมื่อวันที่ 13
ส่งจบหมดแล้ว
ก็ยังเงียบอยู่เลยครับเขาได้ราคาสองไปก็ยังรอ รออยู่จนถึงทุกวันนี้ผมแค่สงสัยว่าคือหนึ่งเรือมันระเบิดพร้อมกันอ่ะทำไมคุณจะเลือกปฏิบัติหรือเยียวยาไม่กี่หลัง
มีบางส่วนได้แล้ว
ไม่ใช่ครับ
ยังไม่มีเลย
ที่นี่ยังไม่มีได้เลย
ที่ไม่มีแต่ฝั่ง
ฝั่งอื่นได้แล้ว
จบหมดแล้วครับ
ซอย
อันนี้คือเหตุเท่าไหร่
ซอย
สถานที่ครับ
สวัสดิ์47ครับชุมชนริมน้ำ